สลามและสวัสดีไปยังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้จะมาอธิบายว่าจะพาทุกคนเนี่ยมาตรวจสอบว่าพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนของตัวเองเนี่ยมีหรือยัง ถ้ามีเนี่ยยังสามารถใช้งานอยู่หรือเปล่านะครับ ง่ายๆนะครับ แค่มีแอปพลิเคชันของธนาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารไหนก็ได้นะครับ ก็ให้เราเข้าแอปพลิเคชันนะครับ ของผมจะเป็น Next Bank ของกรุงไทยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็เลือกที่โอนเงินนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับ พอเราใส่รหัสแล้วนะครับผม เราก็เลือกรายการพร้อมเพย์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของตนเองดูนะครับ 13 หลักนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกเงินนะครับ แค่ 1 บาทหรือว่า 0 สตางค์ก็ได้นะครับ จากนั้นให้เรากดถัดไปดู ก็จะขึ้นนะครับ ข้อมูลแบบนี้นะครับว่าเนี่ยเป็นพร้อมเพย์ของใครชื่ออะไรนะครับ แล้วก็จำนวนเงินที่เราจะโอนคือเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือแสดงว่าพร้อมเพย์ของเราผูกกับบัตรประชาชนมีอยู่แล้วนะครับผม สามารถตรวจสอบเลข 13 หลัก ว่าผูกกับบัญชีธนาคารแล้วหรือยังนะครับ ไปดูว่าของตัวเองผูกได้หรือยัง ถ้าผูกแล้วธนาคารนั้นนะครับ ก็ช่วงนี้คนเยอะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปธนาคารนะครับ ก็ให้เงินเข้าผ่านทางตัวพร้อมเพย์ 13 หลักตัวนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าพอเราใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราเข้าไปแล้วเนี่ย มันไม่เจอข้อมูลของเรานะครับ เราตรวจสอบเลข 13 หลักของเราถูกต้องแล้ว แต่ว่ายังไม่มีข้อมูล แสดงว่าอันนั้นคือเราต้องไปผูกนะครับ พร้อมเพย์ 13 หลัก กับทางธนาคารเพื่อที่จะรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นคลิปที่ดี แล้วก็มีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สลาม สวัสดีครับ